สวัสดีครับ TheMadScout นะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมกับ State of Decay 2 ใน part ที่ 3 แล้วนะครับผมแหมหลังจากที่คราวที่แล้วที่เราไปได้ผู้รอดชีวิตเพิ่มมาอีก 2 คนนะฮะ เพิ่มให้กับ
Time to expand the code.
ครอบครัวยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะครับ ไมค์กับ ทานิครัวใช่ไหมชื่ออะไรวะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูก โอเคเราทีนี้เราจะมาถามดูว่า
I'm serious about that offer to join you here.
ต้องการ อะไร ให้ฉันเข้าร่วมด้วยไหมอะไร We think you should join us here. เราคิดว่าเธอควรจะร่วมมือกับพวกเรานะ เราอาจจะเป็น community เดียวกัน ก็คือ choice แรกก็คือจะให้สองคนนี้นะฮะผม ให้ไมค์กับ ทานีครัวคนนี้นะมาอยู่กับเรา อันที่สองก็คือ ปล่อยให้เขาไปมีครอบครัวของตัวเอง โอเคมา
Good call. I think this will work out well.
ยินดีต้อนรับสู่ Family แล้วกัน นะ
I'll see you when I see you.
เย้ ครอบครัวน่ะ
So here's my pitch.
โอเค ขั้นต่อไปจะเป็นการเลือกผู้นำกลุ่มนะครับผม Each server personality determines what type of leader they can become อ๋อ ตัวละครแต่ละตัวก็จะมีทักษะที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปว่าแต่ละคนอาจจะเก่งในการนำเรื่องอะไรนะครับผม ถ้าหากว่า ผู้นำแต่ละคนที่มี perk แตกต่างกันแต่ละคนก็จะสามารถปลดล็อก facility ที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าunique ด้วยนะครับผม ลองเล่นเป็น Sheriff Warlord Builder แล้วก็ Trader ดู ดูได้ว่าจะมีอะไร
Let's be honest.
Warlord trust and value the people in their own community over the others ก็คือ Warlord จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้นำที่แบบว่าประชาชนต้องมาก่อนใช่ไหมเป็นแบบว่านับถือพวกพ้อง They believe that one those with strength and value to team earn survival Warlord นะครับเป็นการเชื่อมั่น ใน อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเชื่อมั่นในการทำงานเป็นทีมใช่ไหมต้องอยู่ด้วยกันถึงจะอยู่รอดนะครับผม They can build an armory ถ้าหากว่าในกรณีที่เล่นเป็น Warlord เนี่ยเราจะสามารถสร้าง armory เนี่ยฮะเป็นเหมือนแบบว่า ร้านปืนเนาะแล้วก็ ที่ฝึกซ้อมที่ฟิตเนสด้วยนะฮะคุยกับคนนี้ต่อนะฮะ เอ้าพี่ลุก
I'm not asking for the job,
ไงเพื่อน
but I think we know what my priority would be.
I'm not asking for a job. No, the point would be โอเค มาว่ามา
We need a sheriff to reestablish some law and order.
เราต้องการ sheriff เพื่อ
If you agree, I'm up for the job.
ทำให้ แคมป์เรามีกฎมีคือมีแปรนะฮะ โอเค sheriff มีอะไรบ้าง sheriff ก็ is defending everyone in town and take risks to help other โอเค sheriff น่าจะเป็นสายที่แบบว่าพยายามยื่นมือช่วยเหลือทุกคนนะครับผม They do not tolerate raider and thieves. They fight them if necessary ถ้าหากว่าเป็น thief ถ้าหากว่าเป็น sheriff ปุ๊บเนี่ย ถ้าหากว่าเจอ เกี่ยวกับว่าเป็นเหมือนกับว่าศัตรูอะไรอย่างงี้ฮะ จะไม่ถอยแล้วก็จะพยายามจะสู้นะ ก็แบบอารมณ์แบบตำรวจนะครับผมนะฮะ ก็ถ้าหากว่าเล่นเป็น sheriff เราก็จะได้ โรงพยาบาลสนาม แล้วก็โหยมีอันนี้ด้วยว่าห้องดูหนังด้วยว่ะแล้วก็shooting range นะครับผมเป็นเป้าซ้อมยิง สวย มาคนสุดท้ายมีอะไร อันนี้เสนออะไร
Our community can't survive if we go it alone.
กาเซีย
We need friends.
That's a nice idea. How we do it? อ่ะ ว่าไง
If you give me a shot as the group's trader, I can reach out to other groups and build relationships.
ว่ามา ถ้าหากว่าให้ฉันเป็น trader ประจำกลุ่มนี้ ฉันบอกเลยว่าฉันจะทำให้ โอเค เกิดการแน่นแฟ้นระหว่างครอบครัวใช่ไหม A trader believes in trust and generosity even in the apocalypse. โอเค trader จะเป็น เน้นเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายนะผมเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นแคมป์นู้นแคมป์นี้อะไรแบบนี้ They aspire to create a network of friendly enclaves that support one another ใช่ใช่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ จะเป็นการเน้นสร้าง connection นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ trader นี่เราก็จะสามารถสร้าง trade depot ได้ แล้วก็เป็นพวกฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่หน้าที่เราที่จะตัดสินใจแล้ว ว่าเราจะให้ใครเป็นผู้นำดี ถ้าหากว่าเราจะทำการเลือกผู้นำนะฮะ เราต้องทำการที่เอาตัวละครตัวนั้นเนี่ยไปเหมือนกับว่าไปทำคุณประโยชน์ให้กับค่ายก่อน โอเค พี่ลุกเราน่าจะหายปกติแล้ว ทีนี้เรามันมา specialize กันดีกว่าว่า skill กูวิสของเขาเนี่ยสามารถต่อเป็นอะไรได้อีกนะครับผม อันแรกเป็น stealth เหรอ ย่องย่องเบา ไวขึ้น interaction แบบใช้พวกสิ่งของเงียบขึ้น แล้วก็ทำให้ซอมบี้มองเห็นยากขึ้นใช่ไหม Elimination and gun durability ผมเล่นเป็น stealth แล้วกัน specialize ไป สวย อ๋อ พี่ลูกก็ติดบัตรเพลงอยู่เนี่ยว่ะเดี๋ยวผมทำการเอาพี่ลูกไปรักษาก่อนแล้วกัน เท่าที่ดูตอนนี้นะฮะ พี่ลูกเรามีโอกาสที่จะได้เป็น sheriff สูงมาก โอเค เราต้องทำการช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากกว่านี้นะครับผม ไปเลยกันเลย ได้เวลาฮีโร่แล้ว โอ้ยเสียงมันโคตรดัง <laughs> รถมันมาจอดตรงนี้ จอดไม่เคยแบบตรงที่จอดสักที ไป ก่อนอื่นเลยเรามาทำการ find resource and people เรามาทำการนี่
Anybody got ears on? Anyone alive, I mean?
มีใครได้ยินไหมครับ มีใครมีรอดชีวิตอยู่ไหม นี่ไง มีแล้วมีมาแล้วมีมาแล้ว อยู่ไหน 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 นี่ไง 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 Plastic House หลังนี้หรือเปล่า สวัสดีครับ เป็นผู้รอดชีวิตหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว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 ตายซะ ถ้าหากว่าเราเล่นตัวละครใดตัวละครหนึ่งนานไปเรื่อยๆนะ เราจะต้องเอาตัวละครนั้นไปพักผ่อนด้วยนะครับผม ไม่งั้นมันจะเสีย stamina ไปเรื่อยๆครับนี่คือวิธีเลือกผู้นำหมู่บ้านนะครับผม แล้วไงต่อ คือบอกกูมาแค่เนี้ย ฮะ คือเสร็จแล้ว <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้นี้ ดูซิว่าใน map มีอะไรทำบ้าง แต่ว่าดูจากสภาพแล้วก่อนอื่นเลยนะ ผมคิดว่าผมควรที่จะกลับบ้านแล้วก็ให้พี่ลุกเราไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าพี่ลุกเราจะเหนื่อย <laughs> น่าจะได้นอนแป๊บเดียวนะฮะ ค่อยๆจอด โอ้ย ได้อยู่ไม่เป็นไร ไป อย่าลืมครับ อย่าลืมของ
I can barely lift this.
อือฮึเอาของไปเก็บ
I hope nothing heard that.
เรียบร้อย5 material สวยนะฮะภารกิจใหม่มาแล้ว เรา ทำการ ปีนหอใช่ไหม
That's gonna be a hell of a climb.
แล้วก็สำรวจทัศนียภาพรอบๆ
Like the man says, it's time to get high.
ได้เวลาขึ้นที่สูงแล้ว อ๋อ อันนี้รู้สึกว่าเราจะสำรวจมา อ๋อ นี่ไงยังเหลืออยู่นี่มา โอเค surveying เรามีลายจะมีบ้าน มีเต็นท์ มี โอ้โห
Okay, enough of this shit.
หมดแล้ว <laughs> Enough of this shit bro เฮ้ยถ้าเอาผมโดดลงไปผมตัวแตกแน่เลยเนี่ยถ้าแบบโดดแล้วแม่งแบบลูดลงไปเมื่อกี้นะโอเคครับผมก่อนที่เราจะไปไกลกันมากกว่านี้นะฮะอันนี้ผมขอออกตัวก่อนเลยว่าเสียงเกมหลังจากที่ช่วงนี้ที่ผมพูดหลังจากนี้นะฮะคือเสียงเกมมันจะหายไปผมก็เพิ่งมารู้ตั้งแต่ <laughs> ที่เข้าโปรแกรมตัดต่อนี่แหละครับผมพอดีว่าโปรแกรมเหมือนกับว่าโปรแกรมอัดมันนะฮะโอเคต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมนี่ก็ฟังเสียงผมพูดไปบ่นไปแล้วกันเนาะโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดสินใจแล้วนะฮะว่าผมจะ เลือกพี่ลุกแพนแล้วกันนะฮะเป็นผู้นำหมู่บ้านด้วยการเล่นเป็นสาย sheriff นะครับผมโอเคมาไหนดูซิว่ามีใครต้องการให้เราช่วยหรือเปล่านะ ข้างบนนั่นก่อนเลยรู้สึกว่าจะมี ชาวบ้านนะฮะชาวบ้านต้องการให้เราช่วยเหลือเพราะฉะนั้นเราจะขับรถไปแบบตำรวจไทยแล้วกันนะฮะตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว โอ้นี่ก็เริ่มประเช้าแล้วนะครับผม บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะดีเห็นไหมผมบอกแล้วไอ้สภาพบรรยากาศป่าเขาแบบนี้มันดีมากเลยนะผมว่านะ โอ้ อยู่กันเยอะเลยอยู่กันเยอะเลย <laughs> ซอมบี้แม่ง ซอมบี้มาคาบนกระโปรงรถ the fuck เข้าไป นะในนี้มีอะไรบ้าง feral ในนี้ feral นี่มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายยังตายยังหูยเฮียจังเดี๋ยวพี่ ผมขอสวิตช์ผมขอสลับเป็นพี่ใช่ไหม ผมอยากยิง feral อ่ะเอ้ยโอเคโอเคพอดีพี่คนนี้ก็มีปืนนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโอ้มืดตึบเลยว่ะข้างใน เอามาเรามาเช็คดูทุกห้องทุกมุมนะฮะ โอเคในนี้มีอะไรกล่องพยาบาลน่าจะต้องมียาแน่นอน สวยเก็บไว้เอ้ยจะว่าไปพี่ลุกเราก็มีปืนเหมือนกันนี่หว่า แล้วทำไม <laughs> ผมลืมใส่ปืนนะฮะโทษทีมาค้นหาค้นในทั่วครับผมของต้องกินต้องใช้นะฮะ12 เกตกระสุนลูกซองสวยเอาไปเลย กระสุน9 มมเก็บไปด้วย เดี๋ยวผมถ่ายของถ่ายกระสุนลูกซองให้พี่ลุกก่อนแล้วกันเอาไปเลย22 นัดยิง <laughs> ยิงพ่อตายยิงจนชาติหน้า22 นัด ไปสลับเป็นพี่ลุก เอ้า เครียดอะไรวะเนี่ย อ๋อตกใจบนมุมกล้องแม่ง <laughs> บั๊กแดกอีกแล้วเกมโอ้ย รักแสกกระสุนปืนผมกระสุน 5.56 แบกไปโอ้ยหนักหนักหนักมาก กระสุนลูกซองกระสุนเต็มไปหมดเลย สวยงาม 5.56 เก็บ เรียบอะผมกวาดหมดอะ ไม่มีใครอยู่ผมก็เอาอะ น้ำมัน ขอรถทดสอบลูกซองหน่อยโอ้สุดยอดเลยครับดูนั่นสิครับผมคิดว่าผมน่าจะต้องเอาพี่ลุกไปพักจริงๆแล้วล่ะ นะครับกลับแคมป์ฮะ ภารกิจเสร็จสิ้น ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ตอนนี้ก็อยู่กันไม่ห่างกันเท่าไหร่เองนะว่ะ หินมันจะเยอะไปไหน เอา เนี่ยทางดีๆเราก็ไม่ขับอ่ะเว็บอ่ะ นายก็ไม่ขับอ่ะทางดีๆอ่ะนี่ไงอย่างที่ผมคิดไว้เลยจริงๆด้วยถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ ทำให้คนคนนั้นเป็นผู้นำนะฮะคนคนนั้นจะต้องมีบทบาทก็คือเป็นการทำภารกิจอะไรต่างๆช่วยเหลือคนนู่นนี่นั่นแต่พอเราทำไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยค่า standing ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและจะทำให้เราอ่ะกลายเป็น leader ได้โดยการที่จะเนี่ยมีสัญลักษณ์ตรงนี้อยู่ที่พื้น มา แค่นี้ก็คงยังไม่พอนะการที่จะเป็นฮีโร่ได้มันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นอาหารเราก็จะหมดใช่ไหมตอนนี้ถ้าอาหารเราจะหมดฉะนั้นผมว่า ผมไปหาอาหารดีกว่า manage storage เอาไปเลย6 ammo กระสุน9 มมใช้กับอะไรได้บ้างวะเนี่ย ไอ้ปืนนี้ใช้กับ.22 caliber .45อุ้ย.22 มีปืนมานี่นะฮะเมื่อกี้ปืนแม่งเด้งเข้ามาเลยเมื่อกี้นี้เป็นปืนที่เราได้มาจากการยึด outpost นะครับผมมีสปอนเซอร์ไหม Energy Drink อะไรแบบนี้อยากได้มากเลยมาทีนี้เราลองมาหา อาหารกันดีกว่าโอเคตรงนี้เรา น่าจะเป็นจาก part ที่แล้วนะที่เรามา claim outpost ตรงนี้เอาไว้นะฮะทนนิดหน่อยนะพี่ลูกนะ เข้าใจว่ามันเหนื่อยแต่ว่านั่นแหละฮีโร่มันไม่ได้เป็นง่ายๆไงก่อนอื่นเลยผมขอเติมน้ำมันก่อน ทำหน้าหล่อๆ ผมเป็นคนหล่อที่ยืนจ้องน้ำมันแล้วน้ำมันก็เต็มให้โอ้สุดยอด <laughs> รถมันจะ drift ไปไหนนะโอ้ยซอมบี้เยอะจังวะ มาเป็น horde นี่มัน horde นี่หว่า เฮียมันอยู่ใกล้บ้านมากเลยผมต้องฆ่าก่อนผมต้องทำลายก่อนวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยผ่านไปไม่ได้ ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆ อุ้ยเฮียชิบหายแล้ว อะไรเล่า ตายตายหรือยัง ตายโอเคติดบัตรเพลกแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไร ไม่อันตรายเท่าไหร่ โอ้โห ปกติเราจะผ่านไปเลยก็ได้นะแต่ว่ามันเป็นตรงหน้าบ้านเราพอดีไงแล้วมันอยู่ใกล้บ้านเรามากเลยถ้าหากว่าเป็นฝูงหอดมันแบบว่าเคลื่อนที่เข้าใกล้บ้านเราไปเรื่อยๆนี่มันอาจจะทำให้เกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ได้นะฮะโอเคเคลมเลยแล้วกัน ผมเคลมเลย outpost นี้ผมจะมีอาหารประจำวันละเฮ้ยอะไรอะไรเยอะเยอะเยอะอย่า เอาหันหลังให้พี่หันหลังให้พี่ก็เสร็จครับอย่าหันหลังให้พี่พี่บอกแล้วอย่าหันหลังให้พี่แต่ละ outpost ที่เรายึดได้นะฮะเราก็จะสามารถใช้เป็นเหมือนกับว่าเป็นคลังเก็บของได้เลยนะฮะโดยที่ว่าเราจะไม่ต้องวิ่งกลับบ้านเนาะ แหมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสะดวกใช้ได้เลยกาแฟเหรอ สักหน่อยแล้วกันอ๋อโอเคตอนนี้พี่ลูกเราน่าจะ เดินทางได้ยาวๆแล้วครับตอนนี้มีสิ่งที่เรียกว่ากาแฟนั่นเองโอเคขอเก็บมันสัก3ถ้วยเลยแล้วกันนะตอนนี้บริเวณนี้ที่ part ที่แล้วเรามา survey กันไว้นะผมจะไล่หาให้หมดเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ต้องการที่สุดตอนนี้ก็คืออาหารนั่นเอง มา เรามาไล่เช็คปั๊มน้ำมันตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ อยู่แล้วเว้ยโอ้ต้องพังเข้าไปด้วย โอ้ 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 อยู่กันเยอะจังเลยนะครับพี่อุ้ยข้างนอกเต็มเลยข้างนอกคนเยอะมาก ข้างนอกคนเยอะมากเราต้องช่วยเราต้องช่วย มาเอาล้มก็เสร็จเลยครับพี่อย่าล้มให้พี่อย่าหันหลังให้พี่ด้วย โอ้ย โอ้ โอ้ Special Outpost อะไรเนี่ยในแต่ละ map ก็จะมี landmark ที่เป็น Outpost นะครับผม Outpost พวกนี้ก็จะสามารถอัปเกรดได้เพื่อที่จะได้ของที่เราจะได้เป็นวันๆเยอะขึ้นเนาะ เอ้ยมีประเด็นข้างนอกแต่ว่าเราหาของก่อนโอ้เฮียเพื่อนโดนเพื่อนโดน rucksack ยาโอเค แม่งโดนกัดไปกี่รอบแล้วนะ <laughs> โดนกัดจนตัวจะพุนหมดแล้วนะฮะ โอเคตรงนี้ก็เอ้ยมันเหลืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ยแอะนี่ไงยา อย่าไม่ยุ่งกับพี่ตู้เย็น อือฮึ ยังค้นไม่หมดอีกอะ เหลือตรงไหนวะ โอเค cabinet นี่ไงเจอแล้วเจออาหารแล้วมานี่เพื่อน เอาไปคนละถุง มันเป็นเพลงมันระทึกจังวะอุ้ย มาจากไหนสัตว์อยู่ดีก็มาทะลึ่งนายเอาสิ่งนี้ไป ส่วนฉันจะเอาสิ่งนี้ไปแล้วกันนะโอเคได้แล้วอาหารสวยงามนะถ้าหากว่าตัวละครเราติดเหนื่อยติดอะไรแบบนี้นะมันก็จะทำให้ไม่สามารถแบกของเยอะๆได้นะฮะอันนี้คือผมแบกของแค่ไม่กี่อย่างเองนะแต่ดูเด็กก็คือแบบขึ้นว่า Towering Heavy แล้วอะ ไปกลับไปแล้วกลับไปแล้ว ต้องไปพักผ่อนจริงๆแล้ว พี่ลูกควรนอนพัก พี่ลูกควรพัก จริงๆโอ้รู้ว่าเลยเหมาหมดอะ <laughs> นี่ผมต้องหาทำยาต้านบาดแผลด้วยเนี่ย เพื่อนมานี่ ฉันจะเอาอาหารไปนะส่วนนายก็เดี๋ยว โอเคสวิตช์ แล้วก็หยิบโอเคแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะฮะ สลับตัวไปเลยแล้วก็ ปล่อยของ ได้ยาแล้ว แล้วก็นาย พี่ลุกเรา เอาอาหารมาให้ครับคนสำคัญนี่ เป็นไงครับสวัสดีครับโอ้มีปืนด้วยวะแม่งมีปืนกันทุกคนเลยป่ะเนี่ย ไม้พี่ไม้มีอะไรบ้างพี่ไม้มีอาหารนี่ว่ะ นี่ไงเอามาเลยอาหารน่ะ ของต้องใช้แหมมุบมิบแล้วเราอ่ะ อุ้ยฝูงซอมบี้นะฝูงซอมบี้อีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ รักษาโอเคหายเรียบร้อยเฮ้ยพวกโง่ อุ้ยเป็นซอมบี้บัดเพกนั้นเลย เอาระเบิดไปกิน โอ้ไม่โดนอะไรเลยสวยงาม ขว้างระเบิดไปแล้ว ตาย ตาย โอ้ ตาย ยืนเฉยๆก็ตาย โอ้ shit โดนกัด เพิ่งรักษาบาดแผลเมื่อกี้กูติดอีกแล้ว ตาย อะไร นี่ไง มีไหมมีไหมเฮ้ย โบรดตัวระเบิด โอ้ ตายยัง ไอตัวนี้มันทำอะไรได้อีกวะ อ๋อ ต้องยิงซ้ำนะฮะ ไม่งั้นมันจะสูดควันเข้าไปแล้วทำให้แบบแหมไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนอ๋อโอเคครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะสามารถเลือกผู้นำได้แล้วนะฮะ พี่ลุกตอนนี้เราแหมกลายเป็นผู้นำ promote to leader เอาเลย เป็น sheriff นะฮะ สุดยอด leader assigns เยสแค่ตอนนี้นะผมแหมพี่ลุกเราก็กลายเป็นผู้นำของแคมป์นี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หวังว่าเขาจะทำการปกครองสมาชิกทุกคนที่นี่ด้วยความเป็นธรรมนะครับผม โอเคครับสำหรับ State of Decay 2 ใน part ที่ 3 วันนี้นะครับผมเราก็ได้มาทำการเลือกผู้นำหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้เป็นแหมลุกแพนนะฮะแหมพี่ลุกของเรา ถือว่าเป็นตัวเอกสำคัญเลย แล้วก็นับจากแต่วันนี้ไปนะลูกแพนก็จะกลายเป็นผู้นำของที่นี่ แล้วก็จะทำให้คนของที่นี่มีความสุขแล้วก็ทำให้แคมป์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจมากเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ก็ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ